เฮ้ย study Japanese with song ว่ะ เอาว่ะ
皆さんこんにちは。日本語の森のゆかです。ついにこの曲を皆さんに紹介する日がやってき
มาถึงก็ฟังไม่ออกแล้ว ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้ เราต้องมีซับไทย อันนี้ต้องซับไทยของแท้แล้วเพราะอ่านญี่ปุ่นไม่ได้ ซับไทย นี่ไง ลองไม่ทัน
沈むように溶けてゆくように。
ทำไมเขาต้องร้องไวด้วย
二人
だけの空が広がる夜にอ่านไม่ทัน <laughs> เหมือนฝึกอ่านภาษาไทยเลยพี่ เหมือนเรากำลังฝึกอ่านภาษาไทยอยู่เลยอะさよならだけだったその一言で全てがわかったอ่ะเอาฮิกาเหรอ
沈み出した空
また君の姿
フェンス越しに
重なってた初めて会った日から僕の心のすべてを奪ったどこか
儚い空気をまとう君は
อ่าเราไม่ทันอ่ะ 寂しめをしてたんだいつだってチクタクとなる世界ねなんとなんとさふるるだからないくぶるとうるさいくるるた <laughs> เราไม่ทันอ่ะติดแค่ทานีนะอยู่โมโคบิกิตัวฟุตารีนารามิสกาเดรุ騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちたゆく前に僕の手を掴んでほら忘れてしまいたくて閉じ込めた日々も抱きしめたぬくもりで溶かすから変わるがน้องไม่ทันอีโยซิกเกอร์มันไม่มีไอเนี่ยมันไม่มีซับไทยให้แพทร้องไม่ได้มันต้องมีภาษาไทยด้วยแดะนี่ขนาดภาษาไทยแพทยังร้องไม่ทันเลยโยซอฟโยซอฟอ่าต้องกรีดต้องกรีดต้องกรีด Oh listen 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 girl nothing better than you beautiful my girl หมุนตัว <laughs> จำได้ไงวะ งง โคตรเก่า เฮ้ย ขอร้องล่ะ พูดว่าเก่าได้เนี่ย มันต้องหมายความว่า อยู่ก็ก็เก่าด้วยนะ เฮ้ย ใครเขาขายของอีกแล้วเนี่ย ทำไมเสียงต่ำจัง
나 작은 듯이 듣는 여잔데 그냥 좋아한다 말도 안 되니까요.
อันนี้คือเอา
솔직하게 난
ตกใจเหมือนกัน
말하고 싶어요.
เออกำลังลุ้นอยู่ว่าจะเปลี่ยนโทนเสียงหรือเปล่า มันจะมีคนดูล้านหนึ่งได้ยังไง ถ้ามันไม่มีอะไรที่มันผิดพีกปะ
그냥 좋아한다 말도 안 되 니까 요.
หรือเรากำลังโดนหลอกให้ดูอยู่ทุกคน
솔직하게 난 말하고 싶어요.
사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마.
나 오늘부터 너를 선물한
เออเราลุ้นมากแหละ
볼 거야.
매일매일 내게 전화도 할 거야.
궁금한
먹는 나를 달래서는 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. อุตส่าห์ลุ้นว่าแบบว่าเออจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ฟังจนจบ นั่นน่ะสิ เราไม่เป็นไรเราเป็นผู้หญิงแล้วก็ร้องแต่ท่อนผู้หญิง 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 푸른 바람에 내 맘 전할래. Love is true. 내가 바라는 단 한 가지, 네가 내 곁에 있어주는 것. 네가 날 보면서 주는 것도 내 얘기를 들어주는 것도 난 그걸로도 충분한데. ตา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  ยัง ตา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 
金曜日は頑張らなくちゃ。だってふつか会えないからね。はちじゼロ分に車両目、お気に入りの特等席、隣の人眠そうですね。そんな日常。はちじななふん
โอ้ยเก้าอี้หมุน
開くのは
เก้าอี้หมุน
舞台のドア。
เชี่ย 빛이 들어오면 자연스레 뜨던 눈 그렇게 너의 눈빛을 보곤 사랑의 눈을 떴어. 항상 알고 있던 것들도 어딘가 새롭게 바뀐 것 같아. 남의 얘기 같던 설레는 이들이 내게 일권하고 있어. ลองผิด 나에게만
มาม่า
준비된 선물 같아. 자그만 모든 게 거저만 가. 항상 평범했던 일상도 특별해지는 이 순간
เลขหกเลขหก
หกแล้วโอเค
ใช่แล้วครับนักร้อง
ได้ยินอีกเหรอ
เขาเปิดอยู่
별 생 각
ได้แบบว่าได้พรสวรรค์แม่มาหรือเปล่าเนี่ย
없이 지나치던 것들이 이제는 오 마냥 내겐 ร้องร้องไม่ได้ละลืม
โอ้ยลูกสาวร้องเพลงเด้อป้าเด้อ
เฮ้ย อย่าไปฟ้องแม่นะ เดี๋ยวแม่จะไปเป็นนักร้อง จะไปยากอะไร ก็ง่ายแค่นี้เอง เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหน เก่งเหลือเกินไปสอนความรักให้ใคร แต่ทั้งตัวเองไม่รอสักที เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น เก่งเหลือเกินพอเป็นเรื่องของเขา เก่งเหลือเกินจริงไหมแล้วฉันต้อง
สุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกที
<laughs>
เก่งเหลือเกินไม่รู้เรียนมาจากไหน
ย่อย่อ
โดยบังเอิญเกินตัวที่เราจะไหว ก็เหมือนเดิมไม่มีคนบอกกุดไหน เหงาเหมือนเคยไม่มีคนคุยกับไป ให้คำ